รู้จักพอมีสุขหมดทุกข์จิต รู้จักคิดพอเพียงไว้ไม่เป็นหนี้ รู้ละโลภอยากได้ใช้พอมี ตามวลีคำพ่อใช้พอเพียง กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงกวินธิดากาลิโก อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านหนองค้อ วันนี้จะมาบรรยายธรรมในหัวข้อ สมดุลชีวิตสร้างได้ด้วยความพอเพียง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ตอกรองรับบ้านเรือน สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็มและลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่พสกนิกรชาวไทยมานานกว่า 30 ปี เพื่อให้ทุกคนได้เข้าถึงทางสายกลาง มีการพึ่งตนเอง มีคุณธรรมกำกับความรู้ ใช้ชีวิตอย่างพออยู่ พอกิน พอมี พอใช้ และทำให้สังคมเจริญก้าวหน้าไปอย่างสมดุล หากพูดถึงความสมดุลนั้นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดำเนินชีวิต เพื่อถึงจุดหมายปลายทางไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความสุข ถ้าหากชีวิตขาดความสมดุล ก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ยาก การใช้ชีวิตอย่างสมดุลคือการใช้ชีวิตอย่างสมดุลคือการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ไม่ตั้งเป้าหมายในชีวิตที่สูงหรือต่ำจนเกินไป